ปีที่ได้ล้านกว่านี่ใช้แมกมามาประจำเลยใช่ไหมเนี่ยแมกมากับลาวานี่
ใช้มาประจำค่ะ ใช้ประจำเลยใช้ทุกปีเลยค่ะ
ทำไมไม่เลิกมั้งอ่ะ
โอ้มันใช้ตัวนี้เลยว่าใบเบยมาแลดีอ่ะแล้วฉีดไม่ต้องฉีดทุกอาทิตย์นะครึ่งเดือนหรือเดือนเนี่ยจะฉีดเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะยังไม่เคยฉีดเลย
แมลงไม่ควรเหรอ
ฮะ
แมลงไม่มากวน
ไม่เห็นมีกวนเลย
เหรอ
เนี่ยเป็นเดือนแล้วเนี่ยแล้วลุงก็ว่าจะฉีดวันไหนยังบอกไม่ถูก
<laughs> แล้วแต่แมลงมา
แล้วแต่เขาไม่ปล่อยให้แมลงมาแล้วแต่เขาแต่ใบมันยังไม่มีอะไรกินเลยไงใบมันยังสวยเนี่ยเป็นเดือนแล้ว
ใบยังสมบูรณ์
เป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ฉีดธรรมชาติจริงๆพอใจค่ะ
พอใจไหมครับใช้แมกมาลาวานี่
พอใจค่ะ พอใจเยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
จ้ะพอใจเพราะทำให้ต้นเราสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดี ไม่มีอะไรมารบกวนต้นจะสมบูรณ์แล้วก็จะให้ดอกผลผลิตเราเยอะเลย
ฉีดอะไรไปมั่งนอกจากแมกมาลาวาได้ใส่อย่างอื่นบ้างไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เหรอ
แล้วก็มียาลาพวกนี้นะยาหนอนค่ะที่ใส่นะ
ครับแต่ว่าปุ๋ยนี่คือแมกมาลาวา
ค่ะ ใช่
สองขวดนี่เองเหรอ
แต่ปุ๋ยเขาก็ใส่พวก เคมีไม่ใส่นะใส่อินทรีย์
ครับ
อินทรีย์เขาก็ใส่ ลุงเขาจะสั่งพวกแม็กซัม
ครับ
เขาจะใส่พวกนี้ แต่จะเคมีไม่ใส่เลยส่วนเนี้ย
อืม
จะสารไม่ทำด้วยนะ
เหรอ
ไม่ทำสารนะ
อันนี้ไม่ได้น่าสารแล้วที่เห็นกำลังออกดอกเลย
ไม่ทำค่ะไม่ทำค่ะ
เหรอ
ไม่ได้ทำสารเลยค่ะ
แล้วทำไมออกดอกดีจังอ่ะ
ก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะลาวาแมกมา
แมกมา อ๋อสองตัวนี่เหรอ
จ้ะแต่มันจะออกเองมันเลยเป็นพืชเลยสารไม่ได้ทำค่ะเขามาดูของเรา
เอาทำไมเขามาดูอ่ะ
เขามาดูการเว้นแต่ละวันเขาว่าโอ้ต้นของบุญยิ่งมันสมบูรณ์ดีเขาว่า
เหรอ
มันอย่างนี้มันสมควรที่จะต้องออกดอกเขาว่างั้น
เออ
แต่ว่าใบก็สมบูรณ์พร้อมแล้วก็ว่างั้น
เออฉีดกี่รอบถึงได้ออกดอกขนาดเนี้ยครับ
ฉีด2 รอบอาทิตย์ละรอบอาทิตย์ละหนหนที่2มันก็จะแพรมมาแค่2 หนเองนะ2 หนเองจะออกมาเลยแต่มันจะ
ตอนหนึ่งดอกนี่นะฉีดแค่สองครั้ง
เสียฉีด2 ครั้งอะ
ไม่ได้ใส่ไอ้ยาเร่งใช่ไหม
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่เลย
ใช้แค่แมกมากับลาวา
แล้วก็ยาหนอนยาลาใส่
เออแต่ว่าทำไมดอกมันเยอะจังอ่ะ
เนี่ยก็เห็นว่าทำสารแต่ไม่ได้ทำ
เออ
ไม่ทำสารอ่ะ
โหยดอกอะไรกันนักหนาเนี่ย
ไม่ทำสารถ้าทำสารนะหัวงวงตรงนี้มันจะสั้นมันจะไม่ยาวอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลย
ออกธรรมชาติจริงๆพอใจไหมครับใช้แมกมาลาวาเนี่ย
ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติจริงๆพอใจค่ะ พอใจค่ะ พอใจเยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
จ้ะพอใจเพราะทำให้ต้นเราสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ดี
อืม
ไม่มีอะไรมารบกวนทั้งสวนเลยนะทั้งต้นเล็กเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยว่าไม่ออกออกนะเนี่ยออกหมดเลย
ต้นไหนฮะ
ทั้งสวนเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอ
เนี่ยนี่อ่ะต้นเล็กๆนี่ก็ออกเนี่ยออกหมดเลย3
พาไปดูหน่อย แล้วฮะ
ปีเนี่ย
อืม
3 ปี เนี่ยต้นนี้แหละ เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันดกทุกต้นนะที่ไปดูต้นนี้ว่ามัน
ทุกต้นเลยอ่ะ
ผม
ลูกมันเยอะดอกเยอะจังเนี่ย
ทุกต้นเลยค่ะ ทุกต้นเลย
โอ้ต้นนี้ทำไมมันดกอย่างเงี้ย
เนี่ยทุกต้นเลยค่ะ
เออ
เป็นแบบเดียวกันหมดเลยเหรอ
แล้วเจ้า แบบเดียวทั้งสวนเลยค่ะ
หาดูก่อน
ทั้งสวนเลยแบบนี้ทั้งสวนเลยค่ะ
จะบอกว่าเขาจะเชื่อหรือว่ามันออกธรรมชาตินี่
เนี่ยบอกไม่มีใครเชื่อแล้วบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีก็ไม่มีใครเชื่อป้านะ
เหรอ
ป้าบอกแล้วไม่มีใครเชื่อก็หาโม้อีกแล้วไม่ใส่จะเป็นอย่างนี้ได้ไง
เออ
เขาว่าจริงๆแต่
ครับ
ไม่มีใครเชื่อป้าเลย
เออ
แต่ว่าหวานไอ้นั่นจริงยูมัสยิบซ้ำ
ฮิวมัสยิบซ้ำ
ใส่ไป3 ตัน
มันเป็นตัวบำรุงดิน
บำรุงดินนั่นแหละดินมันจะร่วนแล้วใบมันจะไม่ไหม้
ครับ
แล้วเราก็เสริมแมกม่าลาวาเข้าไป
ใช่แล้วแต่เราก็เสริมไอ้พวกยาลานะ
ครับป้องกันเชื้อราเท่านั้นเอง
ยาหนอน ใช่ ตรงนั้นไม่ใส่อะไรเลย
คือปุ๋ยทางใบนี่มีแค่แมกมากับลาวา
ใช่ไม่มีปุ๋ยตัวอื่นเลย
แล้วแต่ละต้นดอกมันทำไมมัน
จ้าเหมือนกันหมดเลยนะ
มาคือมาขนาดนี้ล่ะ
จริงๆเนี่ยเปิดแค่สองหนเลยนะพ่นแค่สองหนน่ะ พ่นตายเนี่ยตายกิ่งเนี่ยสองหนเอง
ครับ พ่นเพื่อไอ้ดึงช่อดอกนะ
ใช่
สองครั้งเอง
สองครั้งเอง
แล้วออกมาขนาดเนี้ย
อ่ะ
ตอนทำใบคุณป้าใช้อะไรครับ
ก็ใช่เอเนี่ยแหละแมกม่าลาวานี่แหละ
แมกม่าลาวาตอนสะสมอาหารเนี่ยนะ
ใช่
ใช้แค่แมกม่าลาวาผสมยาลาผสมยาฆ่าแมลงยาหนอน
อ่า ใช่ อ่า ใช่
แค่นั้นเอง
อ่า
ฮอร์โมนทางใบไม่มีอย่างอื่นเลย
ไม่มีแต่ปีนี้ภูมิใจมากเลยภูมิใจจริงๆภูมิใจ
ทำไมภูมิใจนะ
เพราะว่าตัวนี้เขาดีไง
เพราะว่า ตัวไหน
นี่แหละอีกตัวแมกม่าลาวานี่แหละเขาดีจริงๆใครไม่ใช้
อืม เหรอ
เดี๋ยวผมเอามาให้
ลอง และอย่างไอ้ต้นที่จะตายเนี่ยของปีนั้นเห็นปะปีที่มาชุดแรกเห็นไหม
ครับครับ ครับ
มันจะแบบนี้ไหมไม่มีแบบนี้นะ
ไม่มีเลย
ใช่มีแต่ใบขาดท่อน
ใช่
ใบขาดท่อนแล้วหงองแงงหงองแงงอย่างนี้ก็แล้วไม่เห็นเลยเนี่ยอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้หมดเลย
เออ อืม
ไม่มีต้นไหนที่ว่านั่นเลยอ่ะนะมองได้เลย
ใช่ใช่ต้นไม่มีต้นเสียอะไรสมบูรณ์ทุกต้นเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มี
แต่ผมดูดอกมันนี่มันอัศจรรย์จริงๆนะ
เนี่ยไม่มีใครเชื่อนะแล้วใบอ่ะไม่มีใครเชื่อด้วยนะ
เออ
นี่ค่ะใช้ควบกันค่ะใช้สองตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ยาฆ่าแมลง
เนี่ยนะ
จ้ะ
โอ้โห
ที่ได้ดอกทุกวันเนี่ย
จ้ะแล้วก็ใส่เอนะเอข้างล่างเนี่ย
อืม
แค่นั้นแหละ แต่ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ค่ะ
อืม
ปุ๋ยเคมีไม่ใส่เลย
โอ้เห็นดอกแล้ว
ทุกต้นเลยค่ะ
เป็นแบบนี้หมดเลย
ภูมิใจมากภูมิใจมาก
มั่นใจเลยใช่ไหมแมกม่าลาวาเนี่ย
และมั่นใจ ค่ะแล้วไม่มีสองรุ่นสามรุ่นนะจะมีแค่สองรุ่น
เหรอ
รุ่นบานนี่แล้วก็รุ่นเล็กนี่มีแค่สองรุ่นเองนะเนี่ยจะมีรุ่นบานนี่นะแล้วก็รุ่นเล็กเนี่ยรุ่นเล็ก
อืม รุ่นเล็กกำลังออกมา
เนี่ย รุ่นนี้ไงนี่ไง
ครับ
เนี่ยจะมีแค่สองรุ่นแค่นี้นะ
อืม
เขาไม่ได้มีสามรุ่นสี่รุ่นนะ
มันก็เก็บง่ายนะ
ใช่เก็บง่ายไม่ใช่มีสามรุ่นสี่รุ่นนะมีแค่สองรุ่นนี่แหละต้นเล็กต้นน้อยมีหมด
ครับ โอ้ดูดอกมันครับดอก
ดอกเขาจะยาว
ขนาด
นะ
ก้านยาว
ใช่ ดอกเขาจะก้านยาวดอกเขาจะสมบูรณ์
คือที่สำคัญไม่ได้ทำสาร
ไม่ทำค่ะ ที่นี่ไม่เคยทำสารเลยแต่งานทำทุเรียนมา ถ้าเคมีไม่ใส่
ไม่ทำสารด้วยแล้วทำไมถึงมั่นใจแมกม่ากับลาวาในการบำรุงใบแล้วก็บำรุงการออกดอก
ทีแรกก็ไม่มั่นใจเนาะ
ครับ
พอเราใช้ไปใช้ไปเราก็รู้ใช่ปะ
ครับ
มันผลของเราเนี่ยยายสวนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแบบไหน
อืม
ทีแรกของเรายังไง
ครับ
สังเกตที่ใบก่อน
สังเกตที่ใบก่อนเราต้องเริ่มทำใบก่อน
เป็นยังไงฮะใบเป็นยังไงฮะ
ทีแรกเลยอะใบมันจะขาดท่อนแบบใบไหม้นะ
ครับ
ใบมันจะขาดท่อนแบบใบไหม้มันจะไม่สมบูรณ์จะไม่เขียว
ครับ
มันจะไม่เงา
ครับ
พอเราใช้ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเราใช้หนเดียวมันจะดีนะ
พอใช้แล้ว ครับ
ครับ
มันต้องค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ไม่ใช่หาซื้อมาใช้ทีเดียวมันจะไม่ดีนะ
<laughs> มัน
ต้อง
ครับ
ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะ
ค่อยๆไป ใช่มันไม่ใช่ยาเทวดาใช่ไหม
ใช้ไป
มันต้องค่อยๆไป
สังเกตไป
ใช่เราสังเกตไปเนี่ยเราพ่นจากอาทิตย์นึงนะเราสังเกตดูว่าใบของเราที่นั่นอ่ะมันไหม้มันกรอบเป็นยังไง
อืม
ครับ
เขาก็จะค่อยๆดีขึ้นจาก
อืม
อืม
เหลืองก็ค่อยๆเขียวขึ้น
ครับ
อืม
ใช่แล้วก็เราก็พ่นไปอีก ใช่เอ็มก็พ่นไปเนี่ยอย่างก็แบบเนี้ยแต่ปีเนี้ยพ่นแค่
อืม
กี่หนเนี่ย แล้วก็เอาดอกเนี่ย
โอ้
มันเหมือนกันหมดแล้วจะเอาต้นไหนกันเนี่ย อ่ะ
คือถ้าปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิต การทำใบทำดอกต้องประมาณของสวนของคุณป้ายิ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้ผลผลิตใบต้องเป็นยังไงก่อนครับคุณป้า
ใบก็ต้องให้ใบเขาสวยใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์
ครับ
ใบงาม
ครับ
ถึงเขาจะให้ผลผลิตเรา
ครับป้าใส่ปุ๋ยทางดินยังไงบ้างครับ
แล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ก็ทางดินก็ใส่อีพวกนี้แหละอินทรีย์
อินทรีย์ครับผม
อินทรีย์แล้วก็หวานอี ยูมัส
ฮิวมัสครับ
แค่นั้นแหละ
ทางใบก็ใช้
ใช่มาถ้าเราใส่นี่มันก็ขึ้นถึงใบแต่ถ้าใบเนี่ยเราก็พ่นในนี่แหละ
ครับ บำรุงด้วยแมกมากับลาวาคู่กันผสมยาฆ่าแมลงยาลาไป
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
แค่นั้นแหละ
ผลออกมานี่คือตอนนี้คุณป้าเป็นยังไงบ้างถูกใจประมาณไหน
ถูกใจ ถูกใจ100%เลยค่ะ
100%เลย
ค่ะก่อนไม่เคยอย่างนี้ไง
ครับ ไม่เคยได้
ไม่เคยค่ะ
ดอกเยอะขนาดนี้เลย
ไม่เคยค่ะ ปีนี้แหละ สุดๆเลย
พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเห็นกับตาด้วยตัวเองแล้ว
ใช่เห็นกับตาของตัวเองแล้ว
ครับ
วันนี้ป้าภูมิใจเยอะเลยค่ะ
ครับ
ภูมิใจมากค่ะจากกระต้นของป้าจะตายไม่ตายแล้ว
จากโทรมๆนะแล้วก็ติดดอกติดลูกได้ขนาดนี้ก็
<laughs>
ใช
ถือว่า
่
พอใจมากเลย
ภูมิใจค่ะเยอะแยะเลยตอนนี้ภูมิใจมากเลย
อืมอ่ะ ครับผมโอเคขอบคุณมากครับป้าสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ับ
ะ